กลายเป็นมหากาพย์ที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆสำหรับ CK เจิง CEO หนุ่มผู้ก่อตั้งแอป Fastwork หรือแอปหางานฟรีแลนซ์หลังจาก CK เจิงโพสต์ข้อความ Facebook เกี่ยวกับการซื้อเสียงเลือกตั้งช่วงโค้งสุดท้ายก่อนวันลงคะแนนจริง 8 กพ.ว่าผมเพิ่งโทรไปหายายเมื่อกี้นี้ถามเขาว่า CK ถามยายเลือกตั้งปีนี้จะเลือกใครยายตอบว่าเอาลูกยายรับเงินเขามาแล้ว 2,000 น่าจะเลือกพรรคจุดๆๆนะ CK ถามต่อว่ายายเห็นทีวี OLED ที่ CK เพิ่งซื้อให้ตรงข้างหน้ายายไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ CK ส่งคนมายึดคืนนะครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์ขึ้นมาทันทีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 3 กพ.เพจจักรวาลด้อมส้มได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอตอกย้ำเรื่องการซื้อเสียงของยาย CEO ของ Fastwork โดยเป็นการพูดคุยบางช่วงบางตอนในรายการ Podcast with CK EP 48 กับคุณกรณ์ จาติกวณิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคสำหรับการเลือกตั้งในปี 2569 ในคลิปวิดีโอเป็นการพูดคุยกันในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณยายของเขาที่อาศัยอยู่ในจังหวัดปทุมธานีคุณยายถูกหัวคะแนนหรือพรรคการเมืองเข้ามาซื้อเสียงโดยมีมาเสนอถึง2พรรคยายเลือกที่จะรับเงินไว้ทั้ง2พรรคแม้จะรับเงินมาแล้วแต่ยายยืนยันกับ CK ว่าสุดท้ายแล้วจะไม่กาทั้ง2พรรคต่อมาวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 14 นาฬิกาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ได้สั่งการให้สำนักงานกกต.เรียกตัวนาย CK เจิงผู้บริหาร Fastwork แพลตฟอร์มจัดหาฟรีแลนซ์ออนไลน์ในไทยมาสอบสวนกรณีที่นาย CK โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวเมื่อช่วงค่ำวันที่ 2 กุมภาพันธ์โดยระบุเป็นข้อความสนทนาระหว่างนาย CK กับคุณยายจากนั้นวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 69 เพจ CK เจิง CPA ได้ออกมาโพสต์ข้อความปฏิเสธข่าวเช้าและพร้อมให้ข้อมูลกกต.ปมปราบซื้อเสียงโดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความว่าผมตกใจมากวันสองวันที่ผ่านมานี้หลายคนหลายเพจกล่าวหาผมว่าผมมีคดีอาญาที่อเมริกาผมมีคดีลวนลามผู้หญิงบางคนก็บอกว่าผมโกงเงินคนต่างชาติมีหมายจับที่อเมริกาและหนีมาประเทศไทยก็เลยอยากจะชักชวนทุกคนจากใจจริงช่วยกันขุดช่วยกันสืบเพราะเจ้าตัวเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้อกล่าวหาพวกนี้มาจากไหน ได้โปรดช่วยๆกันหน่อยและฝากถึงไอ้พวกกล่าวหาซีซัวด้วยหาหลักฐานให้เจอนะถ้าไม่เจอหมาเลยนะพอลูกเพจเขาอุตส่าห์เชียร์คุณอย่าทำให้เขาผิดหวังนะและเรื่องที่หน่วยกกต.เรียกผมเข้าพบผมเพิ่งคุยสายกับเจ้าหน้าที่กกต.เมื่อกี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งและโคตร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 พ่อโคตรแม่ยินดีที่จะให้ความร่วมมือและหวังว่าข้อมูลของผมจะสามารถช่วยเจ้าหน้าที่ปราบการซื้อเสียงในประเทศครับแต่ในส่วนของยายผมนั้นเขาโกรธผมไปละถ้าคุณยายอ่านอยู่เดี๋ยว CK ซื้อทีวีและ iPad ให้ใหม่นะเอาหลายๆเครื่องเลยก็ได้และทุกคนอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้กันด้วยนะครับจูบุพร้อมทั้งยังคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ด้วยว่าลบโพสต์เพราะดราม่าผิดลบโพสต์เพราะยายงอนถูกจากกระแสดราม่าดังกล่าวเพจดังอย่าง CSI LA ซึ่งเพจ Facebook ที่มีชื่อเสียงด้านการทำข่าวเชิงสืบสวนและเปิดโปงประเด็นต่างๆในสังคมโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันและความไม่โปร่งใสมีผู้ติดตาม 1.5 ล้านคนก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวของ CK เจิงและหากใครจำได้ระหว่างเพจ CSI LA กับ CK เจิงก็เคยมีประเด็นฟาดฟันกันบนโลกออนไลน์จนกลายเป็นดราม่าที่หลายคนติดตามอย่างต่อเนื่องโดยเพจ CSI LA โพสต์ว่ากกต.สั่งเรียกสอบ CK เจิงหลังโพสต์อ้างว่ายายรับเงินซื้อเสียง 2,000 บาทในการเลือกตั้งถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการกุเรื่องขึ้นมาเองบอกเลยว่าเรื่องใหญ่แน่เพราะเข้าข่ายให้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้งโพสต์ต่อมาโพสต์อีกว่า CK อ้างว่าได้สัญชาติอเมริกันทั้งที่เส้นทางชีวิตที่ผ่านมาเรียนด้วยวีซ่านักเรียนอินเตอร์ฝึกงานด้วยวีซ่าและทำงานชั่วคราวด้วยวีซ่าเลยอยากทราบว่า CK ได้กรีนการ์ดตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะตามปกติเส้นทางสู่สัญชาติอเมริกันต้องทำงานรับพำนักอย่างถูกกฎหมายมาหลายปีอย่างน้อย 4-5 ปีหลังได้กรีนการ์ดยิ่งหากถือพาสปอร์ตจีนเป็นหลักกระบวนการยิ่งใช้เวลานานแต่กลับอ้างว่าเคยได้สัญชาติอเมริกันแล้วทิ้งไปทั้งที่ความจริงสหรัฐอนุญาตถือ2สัญชาติได้คำถามคือถ้าเคยได้จริงพาสปอร์ตอเมริกันอยู่ไหนทำไมต้องทิ้งสัญชาติที่มีมูลค่าสูงขนาดนั้นและที่ผ่านมาไม่เคยเห็น CK เดินทางมาอเมริกาเลยถ้าอ้างว่าเป็นอเมริกันจริงขอดูหลักฐานพาสปอร์ตสหรัฐชัดๆสักครั้งได้ไหมแอดในฐานะคนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกามากกว่า 30 ปีตั้งแต่มาเรียนมหาวิทยาลัยในฐานะนักเรียนอินเตอร์มองดูแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้แปลกอยากฟังความเห็นจากคนไทยในอเมริกาจังต่อมาโพสต์อีกว่า CK Copy ทั้งคำพูดคำคมและท่าทางของแกลลี่เวลเนชักเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพนักสร้างแรงบันดาลใจและยูทูบเบอร์ชื่อดังระดับโลกแต่ไม่เคยให้เครดิตที่มาเลยสักครั้งคำถามคือนี่คือแรงบันดาลใจหรือลอกการบ้านเพื่อนๆได้กลิ่นชอน 2.0 กันไหมครับคนที่เคยเรียนอเมริการู้ดีว่าการเอาคำพูดหรือผลงานของคนอื่นมาใช้ต้องให้เครดิตที่มาถ้าไม่ให้เครดิตถือว่าเข้าข่าย plagiarism หรือการลอกงานซึ่งในระบบการศึกษาอเมริกามีโทษร้ายแรงถึงขั้น F หรือถูกไล่ออกจากสถาบันนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่มันคือเรื่องของจริยธรรมพื้นฐานย้อนไปก่อนหน้านี้หลายคนอาจเห็นดราม่าร้อนๆที่เกิดขึ้นกับคุณ CK ที่มีการโพสต์ฟาดซัดกันไปมาบนโซเชียลกับเพจ CSILA เพจจอมแฉชื่อดังที่หลายๆคนรู้จักกันดี หลายคนอาจจะยังงงๆว่ามันมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร แล้วดราม่านี้จะไปจบลงที่ตรงไหน โดยจุดเริ่มต้นดราม่าเริ่มมาจากเพจ CSILA โพสต์ข้อความตั้งคำถามถึงประวัติส่วนตัว CK ระบุมีใครพอจะรู้ชื่อเต็มของ CK เจิงตอนอยู่อเมริกาไหมครับ ถ้าใครมีแหล่งข้อมูลสาธารณะรบกวนแชร์มาให้หน่อย จะได้ช่วยกันสืบหาประวัติจริงๆได้ชัดเจน ไม่อยากให้สื่อไทยซ้ำรอยหลวงพ่ออลงกต2นอกจากนี้ยังมีหลายๆโพสต์ที่ตั้งคำถามว่าประวัติที่ CK พูดกับสื่อนั้นถูกต้องมากน้อยแค่ไหน รวมถึงวิจารณ์เนื้อหาเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องการลงทุน ว่าเป็นการชี้นำสังคมแบบผิดๆแต่ในอีกมุมหนึ่ง คนก็มองว่า CSILA เอาคนดังมาแขวนเพื่อสร้างยอด engagement ต่อมาด้าน CK ได้เห็นโพสต์ที่ว่าก็ตอบโต้แบบทันควันโดยการโอนเงินสนับสนุน 33 บาท ผ่านทาง QR พร้อมเพย์พร้อมแปะสลิปโชว์ในโพสต์ด้วยพร้อมแคปชั่น ผมบริจาคแล้วครับ 33 บาท สู้ๆนะครับ อย่ายอมแพ้ แล้วก็ปรากฏว่าชื่อผู้รับเงินในสลิปดันเป็นชื่อบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คุณเดวิดหรือคุณประมุขแถมชาวเน็ตยังไป search ชื่อคนนั้นใน Google ก็กลับพบว่าเป็นผู้พิการที่รับเบี้ยผู้พิการด้วย กลายเป็นชาวเน็ตก็ตั้งคำถามกลับ CSILA ด้วยเช่นกันว่าทำไมเมื่อเปิดเป็นสื่อทำไมจึงไม่ใช้บัญชีบริษัทให้เป็นเรื่องเป็นราว มาใช้บัญชีบุคคลอื่นรับเงินบริจาคได้อย่างไร บางคนถึงกับตั้งคำถามว่า หรือน่าจะเป็นบัญชีม้า แน่นอนว่า CSILA ก็อยู่เฉยไม่ได้ ต้องออกมาชี้แจงทันทีเหมือนกัน โดยระบุว่าบัญชีที่เปิดในชื่อบุคคลดังกล่าว ถูกสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกเพจที่ต้องการส่งเงินผ่านการสแกน QR เท่านั้น ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ และจะมีการเปลี่ยนเป็นชื่อบริษัทอย่างเป็นทางการ เมื่อแอดมินกลับไปเมืองไทย และยืนยันว่าไม่ใช่บัญชีม้าแน่นอน เพราะไม่ได้นำเงินไปใช้ทำธุรกิจผิดกฎหมาย งานนี้จากการที่ CSILA ออกมาตั้งข้อสงสัย CK กลายเป็นสังคมกลับมาตั้งข้อสงสัย CSILA ซะอย่างนั้น หลังจากที่ CSILA ตั้งคำถามถึงประวัติโดยรวมของ CK ประเด็นที่ถูกเจาะลึกลงไปมากที่สุดคือการใช้ชื่อ CK เจิง CPA ในโปรไฟล์โซเชียลมีเดียฝั่ง CSILA และชาวเน็ตได้นำชื่อของ CK ไปตรวจสอบในฐานข้อมูลผู้สอบบัญชีรับอนุญาต cpaverify.org ของรัฐนิวยอร์กและพบว่าสถานะใบอนุญาต License ของบุคคลที่ชื่อจีกิจเจิง นั้นขึ้นว่าไม่เคลื่อนไหวและไม่ได้ลงทะเบียน แต่แทนที่จะตอบโต้ด้วยข้อความยาวๆ CK เลือกที่จะตอบกลับแบบนิ่มๆ แต่ชัดเจน โดยการโพสต์ภาพใบรับรอง Certified Public Accountant ของเขาที่ใส่กรอบไว้อย่างดี ซึ่งออกให้โดย The University of the State of New York เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2018 การตอบโต้ด้วยภาพเพียงภาพเดียวนี้ กลายเป็นยืนยันว่าเขาเคยได้รับวุฒิบัตร CPA จริง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ตอบคำถามในประเด็นเรื่องสถานะใบอนุญาตที่ไม่ active ในปัจจุบัน หลังจากที่กระแสตีกลับไปที่ CSILA ดูเหมือน CK จะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้เสียเปล่า แต่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทางการตลาดทันที โดยใช้เลข 33 ที่เป็นต้นเรื่องมาเป็นแกนหลักของแคมเปญ CK เริ่มจากการโพสต์เปิดตัวแคมเปญเกาะกระแสในการออกโปรโมชั่นแจกโค้ด CSI 33 เพื่อเป็นส่วนลด 333 บาทสำหรับทุกบริการ Fastwork โดยย้ำว่าแคมเปญนี้มีเวลาจำกัดแค่ 3 วันเท่านั้น พร้อมกันนั้นเขาก็โพสต์ข้อความเชิงเปรียบเทียบว่า คนหนึ่งเอาเวลาไปสร้างแพลตฟอร์มที่สามารถเปลี่ยนประเทศไทยไปตลอดไป อีกคนหนึ่งเอาเวลาไปสืบเรื่องชาวบ้านคนอื่น เพื่อแขวนคนอื่นและสร้าง engagement ให้ตัวเอง ก่อนจะปิดท้ายด้วยการประกาศว่าโอเคโอเค อันนี้โพสต์สุดท้ายแล้ว เพื่อแสดงจุดยืนว่าจะไม่ขอต่อความยาวสาวความยืดกับเรื่องนี้อีก ก่อนที่อีกโพสต์จะออกมาประกาศฉลองยอดผู้ติดตามครบ 1 ล้านคน โดยเชื่อมโยงว่าจ่าย 33 บาทได้ 1 ล้าน follower เลย แน่นอนว่าดราม่าครั้งนั้นก็เกิดมุมมองสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งที่สนับสนุน CSILA ก็จะเป็นกลุ่มคนที่หมั่นไส้ CK อยู่เป็นทุนเดิม และมองว่ากรณีนี้อาจเป็นกรณีที่เหมือนกับกรณีของชอนบุรณหิรัน อดีตผู้สร้างแรงบันดาลใจหรือไลฟ์โค้ชชื่อดังที่เคยมีประเด็นเรื่องความน่าเชื่อถือ และความโปร่งใสเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เมื่อ CSILA มาเล่นในเรื่องนี้ ก็หวังให้เรื่องราวจะกลายเป็นอีกคดีเปิดโปงหลาย ๆ เรื่องที่ CSILA เคยทำมาก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามอีกฝั่งก็มองว่าการโจมตีของ CSILA ครั้งนี้ผิดจุด และเป็นการนำ CK ไปเปรียบเทียบกับชอนไม่ได้ โดยให้เหตุผลว่า CK มีผลงานและความสำเร็จจากการบริหาร Fastwork ที่จับต้องได้จริง ไม่ใช่ไลฟ์โค้ชที่สร้างตัวตนจากคำพูดเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ฝั่งสนับสนุน CK ยังมองว่าบุคลิกที่ดูมั่นใจโผงผาง และหน้าหมั่นไส้ของ CK นั้นเป็นคาแรคเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อสร้าง engagement ในโลกโซเชียลโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นกลยุทธ์การตลาดที่จงใจสร้าง reaction ให้เกิดไวรัลต่างจากผู้เชี่ยวชาญสายการเงินทั่วไปที่มักจะดูสุขุมและเข้าถึงยาก และเมื่อมองที่เนื้อหาจริง ๆ แล้วคำแนะนำของ CK ส่วนใหญ่เป็นความรู้พื้นฐานการลงทุนที่ค่อนข้างปลอดภัย การโจมตีของ CSILA จึงถูกมองว่าเป็นการแขวนเพื่อเรียกยอด engagement มากกว่าการเปิดโปงความจริง และการที่ CSILA พลาดในประเด็นเรื่องบัญชีรับบริจาค ก็ยิ่งทำให้การโจมตีครั้งนี้ขาดความน่าเชื่อถือลงไป ดราม่าครั้งนี้เป็น case study ทางการตลาดที่น่าสนใจเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น 1. Personal Branding ที่เป็นดาบสองคม CK ใช้ตัวเองเป็นแบรนด์จนโด่งดังและพา Fastwork เติบโต แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อตัวตนของ CK ถูกตั้งคำถาม ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของแบรนด์โดยตรงเช่นกัน นี่คือความเสี่ยงที่แบรนด์ซึ่งผูกติดกับตัวบุคคลต้องเจอเสมอๆ 2. Authenticity vs Character ในยุคที่ทุกคนคือสื่อ บุคลิกที่แสดงออกเป็นตัวตนจริง หรือคาแรคเตอร์ที่สร้างขึ้นกันแน่ ซึ่งในกรณีของ CK แสดงให้เห็นว่าการสร้างคาแรคเตอร์ที่แรงและชัดเจนช่วยสร้างการจดจำได้เร็ว แต่ก็ต้องแลกมากับการถูกตรวจสอบ และตั้งคำถามถึงความจริงใจอยู่เสมอ 3. Transparency is king ดราม่านี้ตอกย้ำว่าความโปร่งใสคือสิ่งสำคัญที่สุด CSI LA เริ่มต้นจากการตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของ CK แต่กลับถูกสังคมย้อนถามถึงความโปร่งใสของตัวเองเรื่องบัญชีรับบริจาค บทเรียนนี้ทำให้เราต้องระลึกถึงเสมอว่า ถ้าเราจะตรวจสอบคนอื่น ก็ต้องมั่นใจว่าบ้านของเราต้องแข็งแรงพอ